เคยสงสัยไหมว่า หอมแดงเขาทอดกันยังไงอะเหมือนจะไม่มีอะไรอะนะ แต่ต้องใส่ใจกันพอควรเลยแหละ ก่อนลงมือหั่น ลองฝานมะนาวสักซีกมาทามีดให้ทั่วเลย น้ำมะนาวที่มีดจะช่วยลดสารระเหยในหอมแดงทำให้เราแสบตาน้อยลงถึงไม่แสบตาได้เลยแหละ เริ่มจากหั่นหัวและตูดทิ้ง ผ่าครึ่งลูก เตรียมซอยหอมกันต่อ จริงๆจะหั่นทรงไหนก็แล้วแต่การนำไปใช้งานด้วยนะ เอาที่สะดวกเลย แต่ยังไงก็พยายามหั่นให้ได้ความหนาใกล้เคียงกันที่สุด เขาจะได้ออกมาสุกกรอบทั่วกันดี เคล็ดไม่ลับอีกนิด โรยเกลือลงไปนิดหน่อย เกลือจะช่วยดึงความชื้นออกมาจากหอมแดง เราก็เอาทิชชู่นี่แหละมาซับน้ำที่ออกมาจากหอมแดง ทำแบบนี้จะช่วยลดเวลาในการเจียวหอม และยังช่วยให้หอมเจียวของเรากรอบนานขึ้นนั่นเอง ใส่น้ำมันกะแค่พอท่วมหอมพอนะ มือใหม่แบบเราใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนดีกว่าเพื่อความชัวร์นำหอมลงไปเจียว พยายามโรยหอมให้กระจายทั่วกระทะ ทิ้งไว้ให้เขาเซ็ตตัวระยะหนึ่ง แล้วหมั่นคนหอมให้เป็นระยะระยะอย่างเบามือ ใช้เวลาเจียวไปสักพักดูจนหอมเริ่มมีสีเหลือง จังหวะนี้แหละคนไปเลยรัวๆให้เขาสุกทั่วกัน ช่วงวัดใจเลยช่วงนี้บอกเลย พอหอมเริ่มเหลืองทั่ว เร่งไฟไล่น้ำมันกันอีกแป๊บหนึ่ง แล้วตักออกมาพักต่อบนกระดาษชำระเพื่อซับมัน เขาจะออกมาสุกต่อข้างนอกจากความร้อนที่สะสมอยู่ ถ้าตักออกมาไวเกินไปหอมจะอมน้ำมันและไม่ค่อยกรอบ แต่ถ้าตักออกมาช้าไปอาจจะไหม้แบบนี้แหละ ทิ้งไว้สักพักจนหอมกรอบก็พร้อมจะนำไปเสิร์ฟลงบนเมนูโปรดไว้ทานคู่กันได้เลย กรอบๆหอมๆ